แค่ตรงนี้โอ้สวยมาก เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปแล้วค่ะ เองอะไรเองหมดเลย
ไอ้พวกไอ้ผลไม้ไอ้โยเกิร์ตเนี่ยพวกกันนะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้เรามาถึงชั้นบนของบ้านไร่ในสายหมอกแล้วนะคะ
ระเบียงยาว
น่ารักมากดูสิ ผ้าขนหนู ห่อด้วย ใบไม้นะคะ ละเอียดอ่อนมากเลย นะคะ มีเป็นแบบเป็นมุ้งประทุน อ่า ตรงนี้นะคะ จะเป็น อุปกรณ์อาบน้ำ และนี้เป็น ผ้าห่มเสริม อย่าเพิ่งสั่น นี่ นี่ วันนี้ต้องจัดกันแล้ว ขอเลยละกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปทานอาหารมื้อเย็น มื้อพิเศษที่พี่เจ้าของรีสอร์ททำให้เราเลยนะ ก็จะมีผักสดตะกี้เพิ่งไปเก็บกันมานะคะ แล้วก็จะมีปลาแล้วก็อาหารพื้นเมือง อาหารเหนือนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มีชิงช้า โอ้โห
มีเหล้าบวย
โอ้ยมีเหล้าบัวด้วย โอ้โห ทำไมอลังการขนาดนี้
ปกติก็จัดอย่างนี้
ผักกาดจอค่ะ
โอ้โห ผักกาดจอ
เป็นไงผักกาดจอ
แล้วดูภาชนะ
ข้าว
ภาชนะที่ใส่ผักกาดจอเลิศมาก อุ้ยแล้วดูข้าว
อันนี้ข้าวที่ปลูกเองนะครับ
ว้ายข้าวปลูกเอง
ข้าวนาเนี่ย
เป็นข้าว มะลิหอมเมืองสุรินทร์ ครับ แล้วก็ ดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ทานได้
โอ้โห
ครับเป็นอันนี้ก็คือผีเสื้อ อันนี้ดอก ทานได้เหมือนกัน
นี่อันชันเหรอ
อัญชันใช่ครับ
มากเลยค่ะ
เอาวัน ซิทยูซิต
อุ้ยอันนี้แกงอะไรคะ
แกงใต้ร่มอัมเบล่า
กาดจอ
อ๋อ ผักกาดจอตะกี้บอกแล้วเลยหนูลืม ผักกาดจอ
คืออะไร
แกงผักกาดจอไง
ตรงนี้คน
แล้วก็ปลา หูยน่ากิน
แม่ทำเองเหรอเนี่ยผักก็เลิกทานค่ะ
ดูผักดิ ผักตะเกียที่ไปเก็บมา
โอ้โห มีลวกมีเลิกให้อีกนะ มีสด นี่ถั่วยาวถั่วพู
เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ส่วนดอกที่วางบนหน้า ถ้าอยากได้ผมไปเอง มันมีอยู่บ้านรอบบ้านผมเลยครับ
แต่มันไม่
ดีมากแล้วครับ เพราะว่ามีความวุ่นวายจากกรุงเทพมาอยู่ใกล้
โอ้โหเวลาเป็นไรแล้วเรียกยากเหมือนกัน
ๆนะคุณยายใกล้โรงพยาบาล
เหรอคะ
เรียกเขาง่ายอยู่เรื่อยอ่ะ เอาใกล้
ลอง
ใกล้ปากใกล้จมูกนะ
ไม่มีอะไรครับ
เขากลัว
ผลไม้ไทยทุกอัน
โอ้โห
เพราะว่านั่นคือกิจกรรมของเด็ก
โอ้โห
แน่นอน
อันนี้อร่อยแล้วใช่ไหมมาลองดิ
นี่คือเหล้าบ๊วยหมักอย่างดีสามปีกว่า
แช่เย็นอย่างดี อืมหอมมาก
หอม นี่ค่ะ ลองชิมนะคะ อือหือหอม อือหือ หวานอีกต่างหาก คุณย่า
งามไหม
อือหือ
เอาเล็กไหม
นี่นะคะ กินไม่หมด สะอาดมาก <laughs> มาแล้วจ้ะ <laughs> มาแล้วจ้ะ โอ้โหอันนี้โรยอะไรคุณแม่ น้ำตาล อื้อหือหอมค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆสลัดโล ออร์แกนิก ทำจาก
พืชพันธุ์
ดอกไม้พืชแล้วก็สิ่งที่อยู่ในสวนแห่งนี้
โอ้โหไล่มาก
ของที่บ้านไร่ในสายหมอก เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดู เออ แล้วนี่ดู นี่
<laughs>
น่ารักไหม
โอ้หลุดมาหลายโป๊ะเจ๊ะเลย
หูหลุดเมื่อไหร่โปะเชะเลยคุณย่าบอก นี่นะคะ อ่ะคุณย่ากินโชว์สิ กินอันเนี้ยสลัดโลเนี่ยพี่เขาทำเองอ่าซ่อมตกเดี๋ยวไม่แตก
จับเบาไม่ติด
ไม่แตกจากต้นเอาละนะพี่ยิ้มถ่ายอยู่จ้ะอันนี้คือต้น นางฟ้าแสนสวย ซึ่งมีรสชาติหวานเมื่อวานเราลองกินแล้ว
ผีเสื้อแสนสวย
นี่นะ
มาเรียกนางฟ้าแสนสวย
เออ ผีเสื้อแสนสวย หวานค่ะ นี้มา ขายมันเผาค่ะ กับข้าวบุกงาค่ะ ขายชิ้นละยี่สิบบาท <laughs> เหมือนไหม ฮะ ไส้กรอกย่างค่ะ เมนูเบรคฟาสต์ ทานกับสลัดงาข้าว บ้านแรกที่เรามาแล้วแต่เราเชื่อมั่นว่าเราจะมาใหม่
จ้า
ในครั้งหน้าที่บ้านหลังใหม่เสร็จ
ครับ
ค่ะมาใหม่นะคะ
ปลายปีนี้ <laughs>
ปลายปีนี้ออกแบบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาพร้อมกับ
อีก
เออแล้วก็พร้อมกับขนมโมจิโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อคะ ไปพุร้อนแล้วก็ไป
ฮิโรกิ
ฮิโนกิแลนด์นะคะ โอเค
น่าจะเอาไปร่อน
อ่า
อีก
โอเค บ๊ายบายค่ะ
ไม่ใช่เอาไปลดแต่ชื่อนะ
<laughs>